สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk แนะนำรถเก๋งมือสองให้ท่านได้เลือกชมนะคะ ราคา 59,000 บาทค่ะ รถ Toyota Camry รถปี 02 ค่ะ 59,000 บาทเงินสดนะคะ ในโฉมของท้ายย้อย เชื้อเพลิง 2 ระบบค่ะ ทั้งเบนซินและ LPG แอร์เย็นฉ่ำ เพลงมีฟัง เครื่องดี ช่วงล่างดี สีสวย ภาษีขาดนะคะ เน้นไปตามสภาพค่ะ สำหรับท่านใดที่ถูกใจนะคะ ควรเดินทางไปดูรถด้วยตนเองก่อนตัดสินใจดีที่สุดนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดหมายดูรถคุยกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป รถคันนี้นะคะ ทางด้านผู้ขายได้ลงรายละเอียดไว้ว่า ดูรถได้ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ นัดหมายล่วงหน้าและไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ ประโยชน์สูงสุดของตัวท่าน แอดมินไม่ใช่ผู้ขายไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะมาแนะนำรถสภาพสวยๆที่น่าใช้ให้ทุกท่านได้เลือกชมกันในทุกๆวันค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ